สวัสดีครับ วันนี้ก็มาทำการ เสริมเติมแต่ง option ให้ด้ามขวานมันใช้งานดียิ่งขึ้นนะครับ ก็คือจริงๆหัวขวานนี้ได้มานานแล้วแหละ ได้มาจากมิตรสายสายขวานนะครับ แล้วก็ ผมก็ให้ช่างใส่ด้ามเป็นไม้นาคบุตร ไม้นาคบุตร ไม้ป่า ทางใต้นะครับ เนื้อแดงดี แล้วก็ทีนี้ก็ใช้ใช้มาก็อยากจะเปลี่ยนอารมณ์บ้างเดี๋ยว เราจะลง texture ให้มันเป็นรอย เอ่อกันลื่นนะครับ ให้มัน ใช้บุ้งแทงบุ้งไปเลยนะ ผมใช้บุ้ง ออเบิร์กนะครับ เป็นบุ้งละเอียดครับ โอ้สวยสวยโรยคมมาก ก็ไม่ต้องลึกมากฮะ ระยะห่างก็ ไม่มีทฤษฎีอะไรมากครับ ระยะห่างแค่ ช่องไฟนะ ช่องไฟตามที่เราชอบ ถูไปด้านหน้านะครับ แทงไป แทงบุ้ง เสียงหวานมากครับ บุ้งออเบิร์ต ใครได้ใช้ได้ติดใจนะ ต้องซื้อเก็บกัน มีช่วงหนึ่งออเบิร์ก เป็นที่ต้องการของนัก เล่นหา เครื่องมือช่างไม้กันเยอะครับในเมืองไทย มีเท่าไหร่ก็เอามาขายกันหมด ราคาตอนนี้ยังหาซื้อได้นะครับ แต่ผมไม่มีขายนะครับ ต้องหา ต้องหากันเองตาม คำถามกัน กับพวก เล่นเครื่องมือนะครับ ยอมรับว่าออเบิร์กนี่อันดับหนึ่งเลยนะครับ ในใจของช่างไม้ ปัจจุบันไม่ทราบว่ายังมีขายไหมนะครับ ยังมี ปัจจุบันก็ไม่ทราบว่ายังผลิตอีกไหม ที่ผมใช้นี่ก็คือออเบิร์กรุ่นเก่านะครับ เสียงหวานมาก กินไม้ เดี๋ยวน่าจะจับตามร่องนิ้วได้พอดีนะครับ โอ้โหเสียงหวานมากครับผม สมกับออเบิร์กนะฮะ Made in Sweden แท้ๆช่างมาเราเรียก กาพระจันทร์บุ้งกาพระจันทร์ สวยครับ เราพอให้เห็น texture เป็นเส้นๆเพราะว่าลายของบุ้งนะฮะ เดี๋ยวลองเอาอะไร ไป ลบลายบุ้งได้บ้างครับ รู้สึกว่าผมจะมี ตะไบเหล็ก แบบ เดี๋ยวตะไบเหล็กของ ออสเตรเลียผม จำไม่ได้ว่ายี่ห้ออะไร เดี๋ยวลองดูครับว่า จะลบรอยบุ้งได้ออกไหมก็โอเคนะครับเนียนฮะ ตามด้วย บุ้ง ท้องปลิงของ เอ้ย ตามด้วยอ่า ตะไบท้องปลิงนะครับ ตะไบท้องปลิงแบบละเอียดนะครับ ก็ลบรอยหยาบเป็นเส้นของบุ้ง ได้ลงตัวพอดีครับผม ก็เนียนสวยครับ เนียนสวยเข้ากับ พื้นไม้ด้านนอกแต่ถ้าว่า ขอแนะนำว่าถ้า ลายไม้ยังไม่ผ่านการขัดละเอียดมาเนี่ย ก็แทงบุ้งเสร็จผมคิดว่าใช้ได้เลยครับมันสวยดี เส้นเดินของรอยบุ้งของ เซนเซนวิกเนี่ยบุ้งกาพระจันทร์เนี่ยเป็นเส้นสวยครับ ลายขนานเป๊ะกันทุกเส้นเลย สมกับ เป็นผู้ผลิตจริงๆนะครับสวีเดน number one ในเครื่องมือช่าง ลบรอยบุ้งหาย สวยงามครับผม อืม ก็ กระชับมือขึ้นครับ เดี๋ยวอีกหน้านึงเราก็ทำอย่างนี้ต่อครับ